สถานการณ์ในตอนนี้ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่โดยรอบนะครับ ตอนนี้การจราจรค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับ เนื่องจากมีรถของชาวบ้านนะครับ ที่ประสบภัยถูกน้ำซัดออกมากองกันจอดกันจนเต็มถนนนะครับ สภาพการจราจรในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูว่ารถเนี่ยค่อนข้างที่จะติดเป็นทางยาวนะครับ ยังมีปัญหาอีกในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้การไม่ได้เลยนะครับ เป็นอุปสรรคมากในการสื่อสารนะครับ รวมถึงจุดนี้ที่ผมอยู่นะครับ ไฟฟ้าและน้ำประปาก็ยังไม่ถูกจ่ายมาตามปกตินะครับ สภาพร่องรอยบ้านแต่ละหลังแม้ว่าตอนนี้ระดับน้ำจะเริ่มลดลงแล้ว หลงเหลือไว้เพียงสภาพความเสียหายนะครับ สถานการณ์หลายจุดใน ตัวอำเภอหาดใหญ่เริ่มคลี่คลายนะครับ แต่ก็จะเหลือไว้คือร่องรอยของคราบน้ำและความเสียหายหลังจากที่ก่อนหน้านี้กระแสน้ำบริเวณจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่กระแสน้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวแรงนะครับ และยังมีอีกหลายจุดที่เป็นพื้นที่แอ่งกระทะ ตอนนี้ระดับน้ำยังคงท่วมอยู่นะครับ ชาวบ้านหลายคนก็ออกมาเริ่มที่จะ ตรวจสอบความเสียหายร้างบ้าน แล้วก็นำสิ่งของที่ได้รับความเสียหายเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วต้องเก็บทิ้งแทบจะทั้งหมดนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ จะเห็นได้ว่าแม้ว่าถนนสายหลักนะครับ นี่จะเริ่มลดลงแล้วนะครับ แต่พื้นที่ด้านในซอยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ระดับน้ำยังคงสูงอยู่ ซึ่งจากที่คาดการ ด้วยสายตานะครับ ระดับน้ำเนี่ยอยู่ประมาณหัวเข่าไปจนถึงเอวนะครับ พื้นที่ด้านในนะครับ ก็ยังเป็นพื้นที่แอ่งกระทะที่ยังมีน้ำท่วมอยู่ แต่ชาวบ้านหลายคนนะครับ ก็ออกมา ที่จะ หาอาหารหาน้ำดื่มเพื่อประทังชีวิตนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ต้องอดน้ำนานกว่า สาม วันนะครับ วันนี้ก็จะได้เห็นว่ามีชาวบ้านเนี่ยเริ่มที่จะทยอยออกมาจากบ้านของพวกเขาเองนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ไม่สามารถจะออกมาได้เลย เพราะน้ำท่วมสูงกว่า ห้า เมตรนะครับ ตรงถนนจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำเนี่ยอยู่ประมาณ สาม เมตร และกระแสน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวแรงนะครับ หน่วยงานกู้ภัยรวมถึงหน่วยงานภาครัฐนะครับ ไม่สามารถที่จะนำเรือหรือเจ็ตสกีเนี่ยฝ่ากระแสน้ำเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงครับ